ยู
น้องยูตื่นตื่นไอ้
เอาเอาเอายิ้ม ยู ยู เอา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  ยู
เขาออกกำลังสักหน่อย อืม เห็นไหมคะเห็นไหมคะ อืม ที่เขาออกกำลัง เห็นว่าเขาบ่หนาก็ลงได้เขาเอียงขางเป็นถ้าเขาเหนื่อยเขาจะหันกลับอีกข้างหนึ่ง
นะ ผมหล่อไหมคะ หล่อแบบหลับๆ <laughs> วันๆไม่ทำอะไรครับ ผมนอน กินนม ขี้เยี่ยวหลับวนเวียนกันอย่างนี้ล่ะครับ ยู
น้องยูตื่นตื่นไอ้
เอาเอาเอายิ้ม ยู ยู เอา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  ยู ให้ยิ้มเป็นสันเนาะ เอาเอาเอา อายู ยิ้มแบบมืนตาลืมตาในสู ยิ้มแบบลับมันสิมันบ่โอเคดิ
เออ
เออ ขี้ข้านข้างเนาะลูกไผ่เนาะ
บิดเอาหนึ่งเอาหนึ่ง
อยู่กับยาย
อืม
สวัสดีจ้า พี่น้องปองปายสุขุสุคนมาเด้อค่ะมื้อนี้มากินข้าวแลงนำกันนะคะมื้อนี้นี่แม่เพิ่นเฮ็ดผัดผักรวมให้นะคะผัดผักรวมก็จะมีผักกาดบรอกโคลีอ่าหัวปีนะคะพี่น้องแล้วก็มีแครอทมีฟักทองนะคะแล้วก็เนื้อหมูนะคะข้าวสวยเด้อค่ะเด้อมาจ้ะมามากินนำกัน ก็สิกินเมนูมื้อนี้แหละนะคะพี่น้องอดสาเมืองไปก่อนเด้ออย่าเพิ่งทิ้งกันเด้อค่ะ น้องยูนอนหลับอีกคือเก่าล่ะพี่น้องยามมื้อเว้นหลับ ยามคืนตื่นนะคะพี่น้องจ๋าโอ้ยขอยลืมบอกโปรโมชั่นพิเศษของกาแฟ บี เซเว่น นะคะโปรวันสุดท้ายนะคะพี่น้องจ๋าโปรวันสุดท้ายนะคะถึงพรุ่งนี้เที่ยงเด้อพี่น้องเด้อตัดยอดเด้อค่ะพี่น้องจ๋ากาแฟเพื่อสุขภาพสำหรับคนที่มีปัญหาในเรื่องของควบคุมเบาหวานนะคะลดน้ำตาลในเลือดไขมันคอเลสเตอรอลความดันเด้อพี่น้องเด้อใครที่ปวดหัวไมเกรนปวดคอเข้านะคะพี่น้องจ๋าระบบขับถ่ายไม่ดีนะคะพี่น้องจ๋าอีหลานแนะนำนะคะดื่มกาแฟ บี เซเว่น เป็นประจำทุกวันนะคะการันตียืนหนึ่งในเรื่องของควบคุมความดันแล้วก็เบาหวานลดน้ำตาลในเลือดเด้อพี่น้องเด้อโปรโมชั่นแคมเปญพิเศษซื้อหกกล่องใหญ่หกสิบซองนะคะในราคาพิเศษเพียง หนึ่งพัน บาทเท่านั้นเด้อปกติราคารวมส่งอยู่ที่ หนึ่งพั พันห้าร้อยแปดสิบ บาทด้วยค่ะพี่น้องจ๋าโปรนี้นะคะส่งฟรีปลายทางฟรีบ่มีบวกเพิ่มนะคะ จับจองกันนะคะพี่น้องจ๋าตัดยอดวันพรุ่งนี้เที่ยงตรงนะคะพี่น้องจ๋าผู้ใดสนใจสอบถามข้อมูลรีวิวเพิ่มเติมได้นะจ๊ะ คล่องใจลูกค้ามายาวนานนะคะพี่น้องจ๋าห้าปีเลยนะคะ
รีบซื้อ เดี๋ยวเดี๋ยวปุยมดซะก่อน
การันตีเลยค่ะ เอากิน มาที่นี่เฮา อืม
อืม
อร่อยไหม
อร่อย เนื้อหมูนุ่มมาก
ที่โรงพยาบาลอ่ะเขาก็ทำอย่างนี้ให้กินอ่ะปะ
เขาก็ปัดปักปักปักนี่เหมือนกัน
อืม ก็จะมีผลไม้ให้ วันนี้หนูไปอ่ะไอ้คลอดเสร็จอ่ะ ส่วนใหญ่ผลไม้จะเป็นกล้วยน้ำว้า มีนมหนึ่งกระป๋อง
อืม
แล้วก็มีของหวานมีข้าว แล้วก็จะเป็นผักผัด แล้วก็พวกผัดบวบใส่ไข่อะไรอย่างเงี้ย ข้าวต้ม ลาบปลาดุก ซุปบะเขือ อืม นี่เขาทำให้กินอ่ะ ไม่ได้กินวันที่สองเลย พอคลอดเสร็จวันที่สองก็ได้กินข้าว ใส่หัวปีด้วยนะเนี่ย
นัวดี
อืม เมื่อคืนเนี่ยไม่ได้นอนได้พี่น้อง น้องอยู่บ่นอน
อีเป็นมีเป็นด้าเหรอ
อืม พระเอกมิวสิกอุ้มเมื่อคืน
กลางวันก็หลับหลับ
แล้วก็ว่าอยากไปกวนลูกอุ้มลูกมาเขาคลิปนะคะเพราะว่า น้องนอนอยู่ น้องสิตื่นพุ่นล่ะพี่น้อง ช่วงกลางคืนดึกๆพุ่นล่ะ อืม ผักมันหวานนะผักพวกนี้อ่ะ
อร่อย
อืม แบบพี่น้อง
ไม่กินลูกค้าตัวมารัวๆกูไม่ได้โป๊กาแฟ
อืม
เขาก็ติดตุระอยู่
เป็นโปรที่คุ้มอ่ะพี่น้อง
เขาบอกใครตู้วะตู้ยำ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 ตัวกลับไปโอ เอาหกกล่องนะจ๊ะ
ลูกค้าก็ดีดี
เดี๋ยวพี่กลัวโปรหมดซะก่อน พี่เลยสั่งเบิ้ลก่อนเลย
โปรบริษัทเพิ่นจัดบ่โดนค่ะพี่น้อง
มาแป๊บเดียวหมดแล้ว
บ่แม่นหลาจัดโปรนี่พี่น้องหลาก็เป็นตัวแทนเพิ่นคือกัน หลากับอันเพลงมิวสิกเนี่ย เป็นกาแฟยี่ห้อนี้นะคะ กินแล้วมันได้ผล ของเพลงมิวสิกเห็นชัดเจนค่ะ ความดันเนาะป้าเนาะ
อืม
พวกคอเลสเตอรอลพวกเนี้ย เห็นผลดีค่ะพี่น้อง
อย่างผู้สูงอายุบางคนก็บอกว่า
อืม
กินแล้วเออตัวเบาดีเนาะอะไรเงี้ย
คือมันไม่ได้เป็นลดน้ำหนักโดยตรงนะคะ
นอนหลับง่าย
แต่ว่า มันช่วยทางอ้อม เพราะว่ามันลด
ใช่
ไขมันลดคอเลสเตอรอลแล้วก็พวกน้ำตาลนะคะที่เรากินเข้าไปอ่ะมันก็เลยทำให้
ลดไขมัน
น้ำหนักเราอ่ะมันลดลงด้วย แต่ไม่ได้ลดเหมือนคนลดน้ำหนักกินยาลดน้ำหนักนะคะเออ
ไม่ใช่กินยาลดน้ำหนักนะไม่ใช่ลด
มันเป็นผลพลอยได้นะคะพี่น้องจ๋า มันก็ทำให้ตัวเราเบาขึ้น สบายตัวขึ้น เด่นๆของเขาเลยเนี่ย กาแฟ บี เซเว่น อ่ะ ในเรื่องของสุขภาพ ความดันนี่ยืนหนึ่ง เบาหวานยืนหนึ่งนะคะพี่น้อง
การต่อการต่อเนื่องเลย
ลูกค้านี่เพิ่นกลับมาซื้อซ้ำเพราะว่าเขาเขาดื่มกาแฟตัวนี้แล้วเขาเห็นผล
อืม
มันจะมีอ่ากาแฟ บี เซเว่น เนี่ยมันจะเป็นกาแฟสกัดมาแล้วนะคะพี่น้องเพียง สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะบ่ดีดบ่ดอง
กินง่ายอร่อย
อืม
รสชาติพอดีเลย
กลมกล่อมหอม
ใช่ ผู้สูงอายุก็ทานได้โอ้ยิ่งผู้สูงอายุนี่ซื้อเยอะมาก
เอาตรงๆอ่ะพี่น้อง ถ้ากาแฟตัวเนี้ย ไม่ดีจริง ไม่เห็นผลจริง อีหลาอยู่บ่ได้อีหลีพี่น้อง
ค่ายมาหลายปีอ่ะ
อืมเพราะขายมาหลายปี เลิกขายไม่ได้เลยเพราะว่าพี่น้องอ่าพี่น้องเพิ่นกลับมาซื้อซ้ำ กินควบคู่กับยาของหมอนะคะ เป็นใจเนี่ยไปตรวจอีกที่นึงหมอนัดสามเดือนครับไปตรวจใช่ไหม หมอจะบอกเลยว่า อือค่าน้ำตาลดีขึ้นเยอะนะ
อืม
บอกความดันดีขึ้นเยอะนะ อืม เห็นป้าบอกว่าป้าชอบ แครอทฟักทองก็เลยใส่มันอร่อยดี
ใช่
มันหวาน
มันหวานโดยธรรมชาติของมัน ออกมามันก็พอดีเลย นัวนัว
อืม
เวลาปรุงก็ไม่ต้องใส่อะไรเยอะ
อืม อืม เวลาหมาห่อง
ดูเหมือนก้าวเล็กมีนิดเดียวนะโอ้ เยอะนะ
อะไรเยอะ
ข้าว ผัดเส้นๆนี้แบบผัดมันแก้วก็อร่อยเลย ผัดนี่เหมือนกันหวาน
มีมันแก้วอยู่
มันเป็นเส้นอย่างนี้นะผัดไม่เลย อร่อย
แต่ไม่รู้ว่าหนูกินได้ไหมอ่ะมันแก้วอ่ะ
บรู้แล้ว
ใช่พี่น้อง ทำแบบนี้เด็กๆอ่ะฝึกให้เขากินผักแบบเนี้ย
เด็กชอบ
เด็กชอบนะคะ ทำเป็นรูปดาวเนาะ มันจะมีแม่พิมพ์อ่ะ
มันบางคนเนี่ยทำทำตั้งนาน ติบันเหลี่ยงมาก ทำให้เด็กกิน กินใส่จานเสร็จเอาไปให้ม่ากินต่อ เด็กใจบุญ
ไม่ต้องฝึกเขา
น้ำตาจะไหลกว่าจะทำเสร็จ เอาไปให้ม่าแต่บอล
อืม อืม ร่อย แค่ผัดผักเฉยๆยังอร่อยอ่ะคิดดูดิ อิ่มแล้วแรงเลยข่อย ถูกใจไหม
ถูกใจ
กินง่ายสบาย
อย่ามือดึก
นะคะพี่น้อง
อย่ามือดึกจัดอีกรอบ
อืม แนะนำเลยนะคะพี่น้องจ๋าก่อนที่จะจากกันไปด้วยค่ะพี่น้องจ๋า อีกรอบหนึ่งนะคะเป็นโปรวันสุดท้ายพรุ่งนี้ตัดยอดถึงเที่ยงตรงเท่านั้นนะคะกาแฟ บี เซเว่น กาแฟเพื่อสุขภาพสำหรับใครที่มีปัญหาในเรื่องของสุขภาพควบคุมความดันเบาหวานไขมันคอเลสเตอรอลด้วยพี่น้องเด้อลดน้ำตาลในเลือดนะคะแล้วก็ปวดหัวไมเกรนปวดคอเข้าร่างกายอ่อนเพลียระบบขับถ่ายไม่ค่อยดีนะคะอีหลานแนะนำด้วยค่ะกาแฟ บี เซเว่น เป็นประจำทุกวันวันละ หนึ่งถึงสอง ซองก่อนอาหารเช้าด้วยค่ะพี่น้องจ๋าโปรโมชั่นแคมเปญนะคะซื้อหกกล่องใหญ่นะคะได้หกสิบซองในราคาเพียง หนึ่งพัน บาทเท่านั้นส่งฟรีปลายทางฟรีไม่มีบวกเพิ่มบวกเพิ่มนะคะปกติเนี่ยโปรโมชั่นราคาเนี้ยนะคะปกติราคารวมส่งอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ บาท พิเศษไปเลยพี่น้อง หนึ่งพัน บาทได้หกสิบซองเด้อพี่น้องเด้อใครสนใจนะคะลังเลอยู่สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมรีวิวข้อมูลรายละเอียดได้เลยนะคะพี่น้องจ๋าสำหรับคลิปนี้นะคะอิหลาพากินกับเพจมิวสิกไปแล้วสวัสดีจ้า อืมกูอิ่มหามือ อร่อยนะแต่อิ่ม